ฮ่าฮ่า
ว่า
อี ซี
อี ซี อย่าพิมพ์ เอฟ ซี นะ
เท่
ขอบใจ
จัด
นายก็เท่นะ
ไม่อ่ะ
โอเค
วันนี้เราเป็น Diamond Head นะ เท่ปะ เบนสิบ
นายชอบตัวไหน
ไม่รู้ ไม่รู้หรอ เคยดูเบนเทนปะเนี่ย ไม่ได้ดูนานมาก
ชอบ Diamond Head ปะ
ชอบเหมือนกัน
เยี่ยม
เท่ดี นายมีปืนใหม่ด้วยเหรอ
ใช่
โห ทำไง
ไปหาเกาะภูเขาไฟ
อ้อ มีผลมังกรไม้
ไม่มีเลย
ถาวร
มีแต่ผลเพชร
เอาเพชรไป มีถาวรเหรอ
เปล่า
มีเป็นผลนี่ไง สนใจปะ แต่มันทิ้งไม่ได้นี่หว่า อ๋อ ไม่เติมมาผลล่ะ ฮะ
ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
ผลเพชร มันไม่ใช่ผลเมนเรา อ๋อ อ๋อ เขาอาจจะคิดว่าเราแต่งเป็น Diamond Head เราอาจจะแบบชอบเพชรไง ชอบผลเพชรอย่างเงี้ยหรอ เรามีถาวร ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ผล
ว้าว โคตรเจ๋ง
อาจ ใช่ นะ
ไหนโชว์สักผลสองผลสิ
ตอนนี้เป็นโมจินะครับ นายฮาคิสังเกต วี สอง เหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ดูค่าหัวเลยเหรอ เราก็ สี่ เอ็ม นะ แต่ว่าเขา เก้า เอ็ม ไง เก้าจุดแปด เค เฮ้ย เปลี่ยนแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนผลเป็นผลนี้อ่ะ
ผลไหนที่แพงสุดที่นายมีถาวร
อ๋อ มีคิซึเนะ
ว้าว โคตรเท่
โอเค ถือว่าเขาไม่ได้โม้ไง ตอนแรกเอะใจนิดหน่อยว่าเนี่ย เขาบอกมีถาวร ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ผลเนอะโม้หรือเปล่า มังกรเอเชีย มีตัวเดียว อ่ะ มังกรเอเชีย ถ้ามีตัวเดียวคือมันเป็นของเวอร์ชั่นเก่าแหละ เพราะว่าถ้าเราเติมของไอ้มังกรใหม่มันก็ต้องได้สองอันดิใช่ไหม เฮ้ย เขาไปรอของขวัญกันเต็มเลยนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลานี่ โอ้โห อีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวพวกนายรีบเหรอ ใครเอาอะไรมาให้เอ้ย เดี๋ยวเธอใจเย็น เราต้องเอาไปให้ผู้เล่นใหม่อีกแล้วใช่ปะ คนเวลสองร้อยนะครับ มิสเตอร์เอก เป็นคนไทยด้วย ทำไมโดฟากลายเป็น The Hulk วะ อ๋อ เป็นเอลเหรอ คำว่าเอลตามหลัง
นายเอาผลปะ
ดี เอาผลเขียวๆได้ไหม เอ๊บ เอ๊บ ดี ให้หมด ขอบคุณ
ฉันให้นายหมดเลย
เรามีผล
เพราะนายเวลน้อยสุดในทะเลแห่งนี้
สายฟ้ามันดีไหม
ก็ดีนะสำหรับ พี วี พี
แอดได้ไหม นะ
ได้
ขอบคุณนะ ตีโดฟา เดี๋ยวฉันช่วยเอง นี่แน่ กระแทกนะ เอาโดนก็ได้
โทษที
ไม่เป็นไร โอ้ ได้ candy ด้วย เพราะว่าอยู่ในช่วงกิจกรรม ซื้อได้แล้ว
ซื้ออะไรอ่ะ
หมวกอีเวนต์
อ๋อ
เฮ้ย นายทำไมไม่ใช้เรือ เรือเราดิ ไม่ดิ มีผล ผลแสงครับ นายมีผลแสง อ๋อ เขา เขาชอบขี่เรือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอะไร ฉันมีผลแสงนี่
เพิ่งรู้เหรอฮะ
ใช่
งงเลย
เฮ้ย มีใครมาเลี้ยวดักหน้าปะ ปึ๊บ รีตัวซะ ผมยังไม่ได้ใส่ของอะไรเลยเดีย จะโดนเล่นอีกแล้ว ใส่อะไรดีวะเนี่ย สมอไป มาแล้ว มาเลย ปุ๊บพร้อม ยิง ยิงเข้าไป เอามันก็หมัดก๊อตเลย ปุ๊บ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 นี่เป็นไงล่ะเอานี่ไปกินอีกเอานี่ไปกินอีก โอ้โหแล้วสมอเรามันไปอยู่ตรงเนี้ย ฮึบ คิวเอ ดึงดึงดึงตุ๊บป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 ุ๊บเอาแปลงร่างเอา ปึ๊บทุบ เอาแล้วทำไมเขาดูกระตุก ปึ๊บแตกเออ เฮ้ยของขวัญอีกสิบนาทีไปหาผู้เล่นที่อันนี้มา <laughs> พาคนไปเกาะคริสต์มาส
สวัสดี
ฮัลโหล
นายต้องการผลมา
แสง
โนโน ของขวัญ
มีบางคนซื้อผลให้ฉันแล้ว
เกาะคริสต์มาสอะ
อะไร
ตามฉันมา
เดี๋ยวพาไปเอากล่องของขวัญไง หนูนายเห็นปะ แต่ว่าถ้าเขาปรับภาพเอ่อปรับภาพกากมันอาจจะมองไม่เห็น ทำไมรู้สึกเรือนี้มันอืดแปลกๆไปกันเลย ของขวัญรออยู่ข้างหน้า อีกห้านาทีอ่ะ ว้าวว้าวสวัสดีไดมอนด์เฮด
สวัสดีจ้า
เห็นไหมมีคนรู้จักเรา Happy New Year เอาสีอะไรดีเอาเอาสุดท้ายกล่องสุดท้าย โอเคเหลือกล่องสุดท้ายแล้วครับ เฮ้ยเก็บได้ด้วยเหรอ bro เอาได้ผลเพชร drop เล่นๆปึ๊บอ๋อ อ่ะ โอ้พอทิ้งแล้วให้คนอื่น โอเคถือว่าเอาไปเปิดปึ๊บได้อะไร โชว์สิโอ้แมกมาเฮ้ยถือว่าดีอยู่ อ๋อเก็บได้ผมไม่รู้ไงอย่างนี้เดี๋ยวนอกรอบอาจจะมาเก็บดองไว้ดีไหม
สวัสดี เป็นผลที่ดีนะ
ได้ พิมพ์ไลน์ โอเคเขาอาจจะไม่อยากคุยกับเราเท่าไหร่ <laughs> อยากฟาร์ม เฮ้ยทำอะไรกันวัยรุ่น มันจะมีคนทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมบางทีบางทีกดแล้วมันขึ้นเลยขาวขาวทำไมรับไม่ได้กด skill เพื่อไม่ได้ของดีกันหรอกโคตรปยอ
รำคาญ skill พี่มากเลย
อ๋อเขาน่าจะหมายถึงกด skill เพื่อไม่ได้ของดีก็คือ <laughs> ไอ้เกาะคริสต์มาสเมื่อกี้แหละเกาะของขวัญน่ารำคาญตอนเก็บเซตโคตรเกรียนไม่แปลกที่ขึ้นมาได้ไปละ มีผลแมวด้วยเหรอ
ไม่ใช่แมว
อ๋อทำไมตัวใหญ่จังอะนี่มันมังกรเกียน มังกรเกียนก็เลยตัวใหญ่
จิ้งจกบินได้
มันก็ตัวใหญ่อยู่แล้วป่ะ ไม่ไปฟาร์มเหรอ เกมนี้เขาไม่เน้นฟาร์มหรอก เขาเน้นคุย ไปครับ ตรงไหนอะรับ quest ยัง ดูเหมือนคนนี้ก็จะมาช่วยผู้เล่นใหม่เหมือนกันใช่ไหมเธอ อายุสิบห้าใช่ป่ะ ครับ อ๋อ พี่ล่ะ สิบห้าเหมือนกัน เวลอะไรละ สิบสองละ เวลสิบห้าเดี๋ยวพาไปฟาร์มที่ใหม่ แต่จริงๆมันก็ไปได้ตั้งแต่เวลสิบเลยละโอเคครับ สวัสดีเนน้อย <laughs> แกคิดจะตีใช่อย่างนั้นเหรออ่ะให้ตีให้ตี เออโอ้แต่ก็แรงอยู่นะเนี่ย เป็นร่างเพชรมันลด damage เท่าไหร่ เปิดฮาคิ เออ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 ดอกละสองร้อยอะไรฟ้าเป็นกระสอบทรายให้ เออเออดอกละสองร้อยเจ็บจังวะเนี่ย ดอกละสองร้อยยังเจ็บอ่ะ มีอะไรที่มันกันหมัดไหม เออไม่รู้เราใส่นี้ดีกว่า อันนี้เพิ่มฟื้นฟู อ่ะดูดิว่าเขาจะ <laughs> ละความพยายามไหม ไหนจะเบื่อเปล่า
Two hours later.
อ๋อตีเราจนหน้าแดง คนนี้เขาไม่เลิกพยายามจริงว่ะ จะฆ่าเราให้ได้เลยเหรอ
Two thousand years later.
เฮ้ยยอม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  <laughs> ไปแล้ว เออฆ่าไม่ได้ก็ยังจะฆ่า โอเคตอนนี้เดี๋ยวของขวัญจะมาอีกละสิบนาทีเดี๋ยวเราจะพาผู้เล่นใหม่ไปนะครับ
สวัสดี
คนไทยปะ
ฮัลโหล
สงสัยจะไม่อยากได้ของขวัญ แต่ก็หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ <laughs> เขาก็ไปรอกันอยู่แล้ว แต่เราแบบเผื่อหาคนที่ไม่รู้ไง โอเคตอนนี้ก็หาไม่เจอนะครับเขาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เฮ้ยแต่มันมีนายคนนั้นน่ะรู้ปะน่ะ <laughs> แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้ว เพราะมันเหลืออีกหนึ่งนาที เดี๋ยวรอบนี้ผมลองเก็บดีไหมโอเคลองแบบว่า store เก็บไว้ปุ๊บ โอเคแล้วถ้าเราออกมาสุ่มมันจะสามารถทิ้งผลได้ไหมเปิดปุ๊บ error อ้าวอ๋อต้องหยุด transform ก่อน ดีเด้ open อย่างเงี้ย แล้วก็อ่ะทิ้งให้จ้ะ เอาไปเลยโอเค อ๋อแต่ว่ามันจะทิ้งของขวัญได้ปะ อย่างนี้เราก็จะสามารถเอ่อดองกล่องของขวัญไว้ได้
สวัสดี
วัดเด
นายต้องการผลไหม
ต้องการ
ทองกับเพชรนายชอบอะไร
ชอบทอง
แต่เราชอบเพชร
นายตัวเป็นเพชรเลย
เราชอบต่างกันคงไปด้วยกันไม่ได้ ลาก่อนนะ เราล้อเล่น ตามมา
อ่าเดี๋ยวสุ่มให้แล้วกัน ตอนแรกแบบว่าถ้าใครตอบมาชอบเพชรจะสุ่มให้แต่ไม่เป็นไร เออเขาเวลเท่าไหร่เนี่ยเวลเจ็ดเหรอ
เป็น Diamond Head แล้วจะได้ผลที่
ฮึบโอ้แจ๋วแจ๋ว เอาไปเลยได้ ผลดาวผลดาว ขอบคุณมาก
ด้วยความยินดี
เรามีของจะให้เหมือนกัน
ไม่เป็นไร
อ้าว เอาเพชรมาให้แล้วนะเพื่อนนายอ่ะ
ใช่ สวัสดี
ไง
ฟาร์มสนุกไหม
สนุก
ทองกับเพชรนายชอบอะไร
เพชร
เยี่ยมมาก
อ้าวทำไมเราไม่มาสุ่ม <laughs> ไม่รอมาถามคนนี้จะได้สุ่มผลให้ แล้วนายล่ะ
เพชรอยู่แล้ว
อ๋ออยากได้ผลแสงอ่ะ
เราเพิ่งให้คนเมื่อกี้ไป
เอาเหรอ
แต่เขาชอบทอง นายชอบดูเบนเทนปะ
ชอบนะ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
แต่ตอนนี้ดูไม่ได้ละก็ตัวที่นายเป็นน่ะ
ว้าว งั้นเราชื่ออะไร
ตอบไม่ได้มีฮานะเราจำไม่ได้
จบละ
ไดมอนด์
ไดมอนด์อะไร
ใช่ไหม
ใช่
หรือไม่อ่ะ
ไดมอนด์เฮด
โอเค
เราไปก่อนนะ ต้องไปปราบเอเลี่ยน
ได้ได้
โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Diamond Head ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ได้เวลาฮีโร่